เจ้าของปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ได้พูดถึงเรื่องควานช้างชรา
ควาญฉลาด
ควานชรา
ว่าเป็นอะไรที่พูดยากแต่ที่สำคัญที่สุดคือการดูแลกันไป
ควานชรานี่พูดยากจังเลยไม่เชื่อ อยากคือแปดสิบแล้วอะคือแปดสิบ
ทั้งควานและช้างชรา
แล้วบอกว่า
จนถึงที่สุด
ไม่ขึ้นช้างแล้วได้ไหม ไม่ได้อะ แบบดื้ออะ
เออ
บอกว่าควานชรานี่เลี้ยงจนตายนะ
อืม
บอกแล้วประกาศแล้วว่า
ช้างก็คงไม่ต่างกันน่ะ
ช้างกับควานเนี่ยจะดูแลไปจน
<chuckles>
จนไม่มีในโลกนี้อะ
เคยโมโหเขาไหมว่า
เพราะ
ลุง แปดสิบ กว่าแล้วลงเหอะ
คือบางคนเขาก็มองไงว่าเราใช้คนแก่แต่เขาบอกว่าเขามีความผูกพัน
เออ
และเขามีความสุข
อืม
และเขาอยู่บ้านไม่ได้
อืม
เขาต้องมาหากันน่ะ ให้เราทำยังไง
คำพูดที่สำคัญเลยนะ ที่มาอ้อนวอนพี่อ๋อยคืออะไรฮะ?
ขอเลี้ยงเถอะ มนุษย์มันมี มีเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเขาไปก่อนน่ะ
คนแก่ดื้อนะ
แล้วถ้าเขาไปก่อนพี่อ๋อยลำบากนะ ในฐานะผู้บริหาร คือช้างอ่ะมันก็ติดควานไง
อืม แสดงว่ากลัวควานไปก่อนช้าง แล้วเราลำบาก
คือก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้น แต่ว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมด
อืม
อันนี้เราพูดตามเรื่องของสัจธรรมนะ
อืม
ค่ะ
อือฮึ ๆ ๆ แล้ว ลุง ตา ลูกก็มีแล้วอะไรแล้ว ไม่ห่วงลูกเหรอ จะขึ้นช้างอยู่ได้
เขาขอมาแป๊บหนึ่ง
ขอมาแป๊บหนึ่ง
ครึ่งวัน
ยังไงก็ขอ
ครึ่งวัน
เหตุผลประการสำคัญที่ควานไม่ยอมลงจากคอช้างเป็นเรื่องของความผูกพัน จนขนาดภรรยาของควานมาบอกกับเจ้าของปางว่ารักช้างยิ่งกว่าเมีย
คือทุกวันนี้ให้มาทำครึ่งวัน ครึ่งวันแล้วก็เอาช้างไปพัก คนก็พักไปเลย
อืม เขากลัวเรื่องรายได้หรือเปล่า หรือ หรือ
ไม่พี่อ๋อยย้ำเตือนแล้วว่าไม่เกี่ยว
ครับ อืม
อยู่เฉยๆก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมเลยไม่ตัดเงินเลยค่ะ
<chuckles> มี มีคุณตาหรือคุณลุงไหมนะ อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า เนี่ยพี่อ๋อยก็เพิ่มเงินเดือนให้ด้วยนะ
ใช่
<chuckles>
ใช่
แต่ก็ไม่ยอมลงจากคอช้าง
ค่ะ
เขาผูกพันไหมครับ?
มาก
อ๋อ
มาก บางคนน่ะ มันมีความผูกพัน คือ คือมีควานบางคนน่ะ ภรรยาเนี่ยมาบ่นกับพี่อ๋อยนะ รักช้างมากกว่าเมียอีก
อือฮึ
เดี๋ยวก็ไปดูกันอยู่นั่นแหละ
อือฮึ
นะ บางคนไปนอนกับช้างไม่นอนกับเมีย
อืม
เหมือนคนรักรถอ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่
โอ้โฮ
ไปนอนเฝ้าเป็นห่วง อย่างช่วงไหนที่มีไฟป่า หรือช่วงไหนที่ฝนตกหนัก หรือว่ามีสภาพอากาศแปรปรวนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีลมพายุหรืออะไร ควานไปละ ควานไปละ ไม่อยู่บ้าน
อืม
ไม่อยู่บ้านต้องไปดูช้างเขา
เป็นห่วง
เป็นห่วง ค่ะ เป็นห่วง